ซาเล้งคู่ใจเจเกาเหลาพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนี่ยนี่ไปเพื่อนสาวจ่อยไปเห็ดกินให้คนงานห้องน้ำเพิ่น
จึง
ไอ้ให้เป็นคนไปเห็ดกินลาบปลาพี่อ่ะมื้อนี้
<laughs> จักไหนจังว่าเขาจะกินเบิดปลาแล้วบ่จัก มีแต่ว่าสิไปลาบปลาเพีย
มาพร้อมกับผ่าไปว่า
เออ
เขาไป
ไปไปพี่น้อง สบายดีเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็มาติดตามเก่าติดตามใหม่เนาะ ไปเฮือนสาวจ่อยพี่น้องมื้อนี้ ถ้าว่าสิไปขุดห้องน้ำซอยเพิ่นนั่นแหละจังว่าแล้วหรือบ่จักแหละ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนสาวจ่อยเลยพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์ข่อยมันบ่มีกันสั่นจึ้งเห็นบ่ <laughs> ตอนนี้ฮอดเฮือนสาวจ่อยแล้วพี่น้อง โอ้ยายหันยายให้กันยำน้ำหนาย่านบ่ได้คั่วปลาบ่ โอ้ย ไม่รู้สึกว่า กรรมกร พากันฮ้อนแดดได้ไหมนะ แล้วแหละนั่นน่ะ ว่า
พักเที่ยงพักเที่ยง
ผักเที่ยงแหละโอ้แสดงว่าถ้ามาเที่ยงโลดที่ผักได้ผักโลด
อ้าว
สบายดีพี่น้องสบายดีนั่งพักเที่ยงแล้ว
คือว่าถ่ายอยู่ว่า
ทักทายทายเห็นอะไรหยกไปก่อน
ไฮ <laughs> ได้สิ
ไว้ดีพี่น้อง
ติดก่อน
มันอ้อมเฮ็ดไม่ กูตั้งขางให้มันยาวออกมาอีก
โอ้ ว่าในนั้นบ่ ได้เลิกเติบเลยได้อพี่น้อง
กกอันกกจะว่ามันใหญ่วะ
แซ่บอยู่ได้ต้นนี้นะ
ว่า
มาจะใส่
อ่าผมเมียน
กกมันจะว่ามันใหญ่วะ
เมียน วันนี้มี ปลาเมาซาแพงก็มานั่งอยู่นี่เดี๋ยวได้อพี่น้อง
สบายดี
แล้วกกหุ่งน้อยกันแล้วเนาะ
เห็นแล้วแหละ
สบายดี
เห็นแล้วแหละปลาเพียน่ะ
พอป้าเมาสิเอามาย้อนมาหงไปกินกับกล้วยทางนี้บ่เหรอ
โอ้ยใครได้กวดทะนี่เฮ้ย
ลืม ลืมยอดอันนี้นะ ยอดพักอันแป้งนัวเด้
อันนี้ก็กินกับตะนี่เป็นบ่
เออ
มันหนึ่งกินกับป่นกับแจ่ว
ก็แม่นแหละ
ต้องมีคนจะขาย
มักนาวมักเนว
หิวมากก็แค่แต่บ่บ่เหียเนาะ
ว่ามันเกาะนะนี่เกาะในกระตาลูก
อืม ของปลาเมาบ่น่ะ ไปมาเบิ่ง สาวจ่อย
ไปได้ปลามา
สิเฮ็ดอีหยัง
โอ้ไปซื้ออยู่ตลาด
สิเฮ็ดอีหยังกินวะพี่น้องป้ามื้อนี้มานี่
ก่อนที่นอนได้ปลาเพีย
มื้อนี้นั่งนั่งมาแบบหน้าขาวๆมื้อนี้
เพีย
เมื่อวานนี้มายังหน้าดำอยู่
ลืมบอกแล้ว เออ
ดังไผเฮ็ดกินบ่เฮ้ย
เรื่องให้จะล่าไป
ปลาแบบของขานะ
ตีมือได้ว่าคัก
ปากบ่ติ้งอีกแต่ปลาพี่อามากับซินน
อืมไปสิ
ผักเทียพี่น้อย
เอ้ย
ได้ปลาเพียปลาคองทำไรนะเฮ้ย
อืม
แซ่บเลยเนาะปลาของ
คุ้ม เจอกันแล้ว แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าได้พี่น้อง
แล้วแล้ว
นี่เด้อาหารการกินเพิ่นก็โอ้ย
เดียว สามคน
ตามคนไปก่อนสีรถมาหน้าพี่น้อง
อืมจะใช้เฮ็ดปลาเพียตัวนี้บ่
ไลฟ์เสิร์ฟได้
เออ เออแต่
เสิร์ฟเยอะ
เบิ่งนี่นี่ป้าเอาออกมาดูป้า
จะดีศึกษามาให้ทีมงาน
มือแม่ครัวหาได้นี่นะ สิมาลาบปลา
มีผู้ซอยอยู่ใจดี
ลาบปลาเพียอีกแล้ว
ซอย
โอ้ ตัวบากใหญ่ผู้เด้อ
นี่
สิมาลาปลาเพียสู่พี่น้องกิน
โอ้ยสิขึ้นไปหาท่านหมอเนาะมาก่อนสบายดี
<laughs> บ่มีเงินบ่ได้กินได้ปลาเพียเนาะลงเพลงจัง
กาแฟ เช้าไหม
สาวจ่อยก็กำลังถูกถ่านอยู่พี่น้อง
ที่
ขอบพระคุณละลายเด้อเด้อ ขอบคุณละลายเด้อแซ่บบ่เนาะน้ำลายแตกเลย ยิ้มเลยป้าป้า ทงใดทงใดบ่ได้มีน้ำจิ้มเลย
ถ้าเจ้านำมันทุกข์ยากแต่เจ้าทุกข์ง่ายถ้าก่อนทุกข์ยากเรื่องของ
เออ
ลืมแทนแจว
สาวจ่อยห้า
โอ
ไง
้ย
สีดังไฟ
ลืมแถมแจ่ว
โอ้ยจำเอ็นบักไลบ่มีแจว
เอาพายพี่น้อง
ไม่ค่านะคือสั่งเห็ดแท
น่ะเฮ้ยกระไผ่น่ะเฮ้ย มึง้เห็นอยู่กระไผ่มึงน่ะ
โอ้ยพายก็ได้
อ่ะโทรหากันแล้วเด้อเนาะ
แต่ไข่
อันน้ำมันบ่ใส่นะ
เออ
เออ แนวดังไผ่เพิ่น
แต่ก็ด้านด้านสบายอยู่นะ
ก็แม่นแหละ
อืม
ใส่ดินดำก็ได้โอ้ยใส่หลายแท้
เออสติได้
เอาบ่เท้า
สองอันก็พอสองอันสามอันก็พอแหละอันนี้สามสี่ห้าหก
เด็ดปลาเพีย
เกี่ยวมา แก่จ้างบ่แก่เลยเนาะ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เป็นอาหารเพลเลย ไอ้ว่าสิขึ้นไปกินกาแฟกันโต๊ะ มันหัวสิมาอยู่บอกแล้วเนาะ ไม่ใช่เขียนนะ
อันนั้นพี่นางหลังจากเฮาเบิ่งสาวจ่อยดังไผ่เห็ดอยู่เห็ดกินเรียบร้อยเลยบัดนี้สิมาเบิ่งนาง ขุดห้องน้ำนะพี่น้องนางลงมือเองนะพี่น้องตอนนี้ เจกับเราด้วยน้องออนเนี่ยเนาะน้องสาวสาวจ่อย
สวัสดีพี่น้อง
ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ซอยกับคนละไม้ละมือเนาะ เฮ้ยมึงอย่ามาสะสะแขวกูเลย <laughs> นี่พี่น้อง
โอนก็มีได้อพี่น้องสองคน
สองคนอยู่โกนเนาะ
สองคนค่ะ
โอ้ย ตอนแรกกะ ใกล้สิแล้วเลยเนาะ เพิ่งพี่น้องเลย อ่ะสู้ๆเจ๊กับเราไอ้เฮ็ดท่านอยากกินปิ้งเป็ดนั่น
เฮ้ยมาพุทธชาลูก
ไม่ก็
ให้กระเทิบไปได้ละไปกินแต่ไฟกระเทิบได้กระเทิบไปไปโตนกันบาท
เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังโซโซเลเรื่องการสิเฮ็ดห้องน้ำอยู่ทางหน้าสร้างแนะนำเนาะ
พาข้าวนั่งตั้งตรงนี้นี่นะนึง ระหว่างนี้ไปนี่ไปนี่
ตัวนี้เนี่ยหลังคา
บ่
หลังคา
สิเอามาแบบใด
เทิบไปเลยนะมันสิเปิดได้ขึ้นไปหนาหนา มันคือตีตะไคร้ที่เป็นเสือให้กระดาษได้กระเทิบวันเดียวกัน
แม่เมื่อ ผมเห็นอยู่แบบเพื่อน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 ตะพัน กระเทิบมาส่งเพื่อนตะพัน
เออ บาทนี่ตีตะไคร้กระเทิบไปถ่าได้บาทนี่ครับต้องผ่าเดียวของหน้า
กระทาที่ห้องน้
มันเป็นไปหนาหรือเก่าแล้วหมู
ำหมอกระเทิบกับแบบนี้ ชั่วโมงมีอัน
โอ้ย ต่อต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิส่วนมาใส่แขวเขาได้
ใช่ละพี่น้อง ยังแต่แป้งเล็กน้อยแบบนี้
เนาะ โอ้ วันนั้นเราว่ายังแต่งเด็กน้อยเรา แล้วก็บุกอะไรได้ขยันขันแข็งอะไรได้แล้วก็เลย ลำบากเวลาขับถ่ายเราคันบ่มีของน้ำกันเนี่ย
มีป้าเด้แถว
แม่นเนาะมีแต่ทงนา
บ้านบ่มี บ้านป้าอยู่ไกล
ลุงเอาขึ้นทั้งผู้
ไปตาม
อ๋อรีบบอกเอาก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนผมกันเนี่ยนี่ที่จะลากกันเลย ค่อยเลย
เออ เออห้วยพอแล้ว ทานแล้วกัน แล้วเออ
ตัวเอียงเออ
เออ เออ มีแต่ แต่ว่าเลย
ก็สีแดดๆพี่น้องเอ้ยมันก็สีสีเหลือมๆมามามาอีจอยแล้วหรอบ่ มาลงคุ้มดูฮะ
สมมติว่าเขามีไฟนี่นะ มันว่าได้
ลุงคุ้มไม่ผมนี่บ่
เออ เฮ้ย จอยมาลงคุ้มดูเฮ้ย เจ้าจอยนะ อยากเห็นเจ้าจอยลงคุ้มเด้ว่าซั่น
คือคือกี่ไฟ
ศีรษะดินทม
ได้แต่ว่ามัน เอาแบบนี้ตัว
แล้วแต่ผู้เจ้าอยากได้แบบไหน ผู้เจ้าอยากได้แบบไหน
นะเอาแบบนี้แต่ว่าได้ต่างแนะนำแล้วก็
แนะนำให้นะว่าตัวนี้แล้วก็ดีตัวเราเอานี่
คือสมมติว่า ไปก็กลายเป็นกำแพง
นี่เนาะ ไปน่ะเอาบ่ได้เลย
ยังน้อยหนึงพี่น้องยังแต่งน้อยหนึงบัด
บ่ บ่อีกแล้วอีกแล้ว
แต่งหน่อยหนึ่งยังแต่งแล้วอ้าวพ่อแล้วบ่นี่
ทางคืนทางคืนไว้ไว้ไว้เหยียบ
ฮะ
ทางเหยียบ
เดี๋ยวเอาพุดเด้อเอาอันนี้ออกก่อนเบิดก่อน
เอาเอาเอา
ไว้เหยียบ
สาวจ่อยก็ลงไปแล้วพี่น้องสาวจ่อยเงยหน้าขึ้นมาว่าคือเหลื่อมแท้
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นยับเข้ามาทางวางห่มดูหาจะเห็นหน้างามๆนี่
ตก แล้วแล้วลงไปยัง
เป็นน่ะ
ได้ป่ะ
โอเค
น้อง
อัดคีบจนออกจากหน้าเลย
ขนาดเลาะไปน้อง
<laughs> นั่นแล้วค่ะ
นี่แหละ
หอนใน
คนลูกชาวนากันนั่นเองพี่น้อง
ฮะ เนาะเฮาก็ดำนาแล้วกันสิหน้าดำหน่อยนึงเนาะ
แม่ อืม
จังหน่อยนี่ ยามเกี่ยวข้าวก็สิอบแล้วก็สิขาว
เออสิอบเก็บขาดพี่น้องหาจ้างแล้วพอได้จ้างพอได้เงินตับบัตรพอได้ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง
อืม โอ้ยไปซอยก็บ่ได้บ่
เกี่ยวข้าว ฮะ
ไปซอยก็ซื้อให้บัตรหนึ่งมื้อหนึ่ง <laughs>
เออ ตามใจพี่น้อง
มื้อละบัตรเนาะพี่น้อง
บ่ คุมื้อนี่ห้ามมิแต่หารับจ้างคุมื้อนี่พอได้ซื้อบัตรเติมเงินเท่านั้น ดูซื้อมันก็ มันก็บ่ได้เออแม่นแหละครับ
เนาะเฮาสิเฮาก็บ่มีเวียกมีงานเนาะเฮาบ่มีงานประจำเลยเนาะ
เราต้องหาแน่เออ แม่น
ถ่าย YouTube ก็
เราต้องหาแน่พี่น้อง
ถ่าย YouTube ก็ยังบ่ได้เงินเดือนเนาะเฮ้ย
แม่น แล้วคุณจะทราบว่าอืม
แต่ว่านี่ก็เลยพูดไม่เศร้า
สองสองกับหัวหน้าสองคนตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
<laughs> สองคนแต่เด้สาวๆเพิ่นว่า
ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ยใกล้เลยแหละ
ถ่ายคาตั้งกล้องกันตั้งแต่ถ่ายไปกล้องกันอืม
อีกสักพักหนึ่งก็ได้
เอาให้สาวจ่อยเฮ็ดดูหาบ่นั่นโอ้ยเจ้าเฮ็ดแต่เฮิงก็เจ้าก็ผักแน่ เจ้าชุแพงหลายป้าเจ้าน่ะ
เอาเบิดนี่เบิด
ห้ากระโดด
บ้านเบิดเลยเสียเพิ่น
อ่านว่าวันนั้น
แล้วลงคนอีก
ใส่ป้าแล้วก็สิใส่ลุง
บ่ ไม่ฮะบ่เคยแปลงเถื่อหน้า
นี่ว่าวันนั้น
แม่นแหละ
แม่น
ใส่ป้าแล้วแล้วก็ใส่ลุงเจ้ามันจังได้ซองสไตล์
<laughs> มันได้สองหม่องเลยวะ ทั้งป้าทั้งลุงเลยเด้
ฟ้าเนาะ ห้ากระโดดมันคือลาย
เจ้าก็เล่าเพิ่นก็ไปคิดๆซอยแล้วพี่น้องเพราะมันตักลงมันสิไหลลงคือเก่าเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราเป็นตากล้องซะก่อนสิไปซอยเจ๊ก็เล่าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แต่น้ำแรงอ่ะยังสิได้มันแห้งเนาะ มันแข็งได้น้ำแรงมันปั๊บมันคือเพราะน้ำฝนเนาะ
อืมเฮายังโชคดีอยู่
แม่นแม่น
เออแม่
เจ้าได้ห้องน้ำช่วงนี้
บุญมีพี่น้องเนาะ
อืมสาธุเนาะเฮ้ย
อืม
แม่
บุญมี
ฮักดีใจพี่น้องก็ ผู้ซอยเรือฮักก็ฮักกับครอบครัวละลายเออ รับโลกกับเก่า
เนาะ ขอบพระคุณเนาะ ที่เมตตาครอบครัวสาวจ่อยเนาะพี่น้อง
ดาวเอ้ยมาเบิ่งคะแนน
เพิ่นสิแปลงแบบใด
แปลง
น้ำบอกมันสิบอดเต็มบอก
มาแปลงดู
อะ
ปีน้ำบอด
บ่เต็ม
อ่ะห้าสิกลัวสวดทำไมวะสวดทำไมวะ
เต็มแล้วเนาะ
มันมันสูงผีใด
เพราะว่ามันสิขึ้นมาได้มันสิขึ้นมาเทิงพี่ได้เฮ้ยมันบ่ได้ต่ำส่ำนั้นได้มันสิขึ้นมาเทิงพี่
ขึ้นมาผีใด ผมบินตัวนี้มันตามอยู่
เออ
คุณพี่
สร้างเพิ่นสิก่อขึ้นมาสูง
เวลาเขาก่อนะ
ก็ขึ้นมาจ้อยๆพอแล้ว
อยู่ได
เออ
ก็คือว่าผีใดมันท่วมไม่ได้หัวน่ะ
รวมหัวตัวแล้ว
พอแล้วสาสะจอย
แม่กับแป้งตีนเห็นไหม
เออแปลงให้ก่อน
อ่าหันสั้นแล้วแป้งเนาะ
เบิ่งให้ หาเบิ่งครับ
เออไปสร้างลงไป
เพราะว่ามันสิขึ้นมาจากสูงหนากว่าหน้าดินแน่อีกได้
เดี๋ยวสิละได้ได้กับสิเลี้ยงกันมื้อแรงอยู่ลงไปเร็ว
เออเต็มที่แล้วอืม
สร้างเขาเจ้าจะกินปิ้งเป็ดน่ะให้ลงไป
เต็มฝ่ามือแล้วอ๋อ
เจ้าบ่ต้องพูดมาก
อืม
สิขึ้นก่อนนะพี่น้องให้สร้างขึ้นแปลงก่อนบัด
เป็นพี่น้อง
สร้างลงไปจัดการเมียน
ฮะ
แปลงจัดการก่อน
เรียบร้อยกันพี่น้อง
เอ็มไม่ซา กินอิ่มนะ
สำหรับคลิปนี้ก็เขาก็สำลาพระจากพี่น้องไปเพียงสำนี้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
อืม
เออทางสร้างกะ
อาเตียเสียนะ
สาวจ่อยฝากหน่อยสาวจ่อย
แล้วจะตาซ่อง สลัดนาได้พี่น้อง สลัดนาบ่
เออคัดคัดเคินเคินตลอดสาวจ่อยสิฝากส่งให้เนาะพี่น้อง
มันตื่นเต้นพี่น้อง
รจนาสาวลาวเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายสาวจ่อย
ไปละจ้า